สวัสดีครับพี่น้อง เห็นกันอีกแล้วนะครับ Winya พาเที่ยว พี่น้องลำน้ำพองนี่บ่แม่นแต่อยู่ใต้เขื่อนอุบลรัตน์เด้ครับ ใต้เขื่อนอุบลรัตน์ก็มีลำน้ำพอง เหนือเขื่อนอุบลรัตน์ก็มีลำน้ำพอง <laughs> พี่น้องเอาไปเบิ่งนำกันครับ นี่ พี่น้อง โอ้ Winya มาจังใดงงๆ ครับ Winya ออกจากบ้านสร้างเสียนนะครับ ขี่รถมาทางบ้านสร้างเสียนนะครับ ออกมาบ้านสร้างเสียน เลยบ้านสร้างเสียนมาทางบ้านกุงแก้วนะครับ บุงแก้วนะครับ กะเลี้ยวไปทางบ้านในทรายทอง Winya บ่ได้ไปบ้านทรายทองนะ Winya หักขัวออกมานะครับ หักขัวออกมาหน่อยหนึง กะแล่นเลยมาหน่อยหนึงก็สิมีทางแยกลงมานะครับ สิมุ่งหน้าไปทางภูเวียงได้นะครับ Winya แปลกใจว่า เอ้า มันมีลำน้ำพองว่าซั่นว่า Winya งงว่าลำน้ำพองจังได๋นะครับ ก็เลยมีลำน้ำพอง พอดีก็เห็นยายเนี่ยครับ นี่ลำน้ำพองนี่ เบิ่งเขาเจ้าเฮือมาจอดนี่ เห็นบ่ บาดนี้ไปถามยายนะครับ ไปถามยายว่าหั้นนะครับนะ เพิ่นว่าน้ำตรงเนี้ย ลำน้ำพองตัวเนี้ย มันไหลมาจาก น้ำไหลมาจากอำเภอภูกระดึงนะครับ จากภูกระดึงจังหวัดเลยพุ้นไหลลงมานี่ น้ำแดงจึ่งขึ่งพี่น้อง ยายเพิ่นบอกว่าน้ำท่วม น้ำภูกระดึงเขาสิลงมานะครับเนาะ น้ำจากภูกระดึงกำลังลงมานะครับ นี่น้ำแดงจึ่งขึ่งพี่น้อง ก็ขอแจ้งข่าวเอฟซีทราบด้วยครับว่าน้ำภูกระดึงลงมาสู่ลำน้ำพอง สิไหลลงไปเขื่อนอุบลรัตน์นี่ครับ น้ำแดงๆ นี่ เขาเจ้าน้ำมาเมื่อวานนี่นะครับ เดี๋ยวไป Winya สิพาไปคุยกับยายเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งน้ำให้พี่น้องเบิ่ง น้ำแดงจึ่งขึ่งเลยครับนี่ แดงจึ่งขึ่งเลย ลำน้ำพองว่าซั่นว่า Winya ก็ฮอดสู่ฮู้ นี่แหละครับที่มาที่ไปเด้อ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ทำไมถึงเยอะ ก็ลำน้ำพองตัวนี้ไหลมาจากภูกระดึงจังหวัดเลย ไหลลงมานี่ นี่ครับนี่ เพราะยายเพิ่นให้ข้อมูลมาจังซั่นนะครับ จริงเท็จยังไงก็อยู่ที่ยายเนาะ นี่ สะพานทรายทอง กรมโยธาธิการกระทรวงมหาดไทย พ.ศ. 2541 นะครับ 41 นี่ครับ พี่น้อง น้ำไหลลงมายั่ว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  เอาพี่น้องว่า น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ที่ Winya ถ่ายคลิป แต่พี่น้องที่ตามคลิปที่ผ่านมาเนาะ ตรงที่บ้านบุงแก้ว ตรงนั้น Winya เห็นน้ำขึ้น ไหลขึ้นสู่นาเขาเจ้าอยู่ ก็แสดงว่าน้ำมวลนี่สิลงมาอีกนะครับ น้ำตรงนี้จะลงมาอีกนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย สะพานทรายทองนะครับ นี่ครับ Winya ฮู้ต้นตออยู่ ฮอสิฮู้ต้นตอพี่น้อง ฮอสิรู้ว่าน้ำพองอยู่เทิงเขื่อนอุบลรัตน์ก็มี Winya คิดว่าน้ำพองมันสิอยู่ใต้เขื่อนอุบลรัตน์เท่านั้น มันบ่แม่นนะครับ อยู่เทิงเขื่อนอุบลรัตน์ตรงนี้ก็มี น้ำพองตรงนี้ไหลลงมาจากเมืองเลยนะครับ ไหลลงมาสู่ลำน้ำพอง ลำน้ำพองตรงนี้มาจากไหนไม่รู้ แต่ลงมาที่เขื่อนอุบลรัตน์นี่ครับ มุ่งหน้าไปหาเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ พี่น้อง น้ำแดงจึ่งขึ่ง คันพี่น้องสังเกตได้ว่าน้ำแดงนี่ แสดงว่าน้ำลงมาใหม่แม่นบ่ คันน้ำบ่แดงนี่ แสดงว่าน้ำเก่าแล้ว นี่น้ำใหม่แท้ๆ แน่นอน ไหลย้วยๆ ครับ น้ำก็บ่ถือว่าแห้งบักเต็มที่นะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำไหล เพราะน้ำเขื่อนอุบลรัตน์หนุนขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ขนาดน้ำเขื่อนอุบลรัตน์หนุนมา น้ำก็ยังไหลย้วยๆ แบบนี้ เบิ่งชัดๆ เห็นบ่ นี่ น้ำแดงจึ่งขึ่งครับ น้ำแดงๆ สิบ่งบอกเลยว่าเป็นน้ำป่ามา แม่นบ่ครับ น้ำป่ามา บ่ฮู้ว่าน้ำตรงนี้ไหลมาจากมุมใดแน่ สิผ่านอำเภอศรีบุญเรืองมา ผมว่าเนาะ อำเภอศรีบุญเรือง อำเภอสีชมพูมาเนาะพี่น้อง ต้องเป็นจั่งซั้นเนาะ เพราะว่าโซนนี้สิมีอยู่แค่นั้นนะครับ นี่ ยายยกยออยู่นี่ ถามยาย ยายเฮ็ดจั่งใดน้อสิได้คุยนำน้อนี่ ใส่ล่ะ เอาหยังเนี่ยยายนี่ เหาะหยังพี่
ปลาให้ 50 บาทน่ะ
เต้ เอาตังค์ให้เพิ่นไป เอาตังค์ ยายคือมีน้ำแข็งนี่
น้ำแข็งใส่พร้อม
โอ้ น้ำแข็งใส่พร้อม โอ้ย ปลาซิวแก้วพี่น้อง นี่ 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 ยายเพิ่นยก ยก ยก น้ำใหม่มา ปลาก็มา ปลาซิวแก้วพี่น้อง ปลาซิวแก้ว เนี่ย ยายซื้อน้ำแข็งใส่ให้พร้อม หาในห้องดีๆ เนาะ เอา ถือไว้ ถือไว้ นี่ยายอยู่พุ้นเด้ อยู่ใต้สะพานพุ้นเด้ เอายายลงไปจังใดนี่ โอ้ ขี่เรือลงไป ขี่เรือลงมา
ขี่เฮือจอดแต่ฝั่งนี่จ้า
ยาย น้ำนี่มันมาแต่เหิงก็น้ำตัวนี้
มาเมื่อวานนี่
มาเมื่อวานแม่นบ่
จ้า
ตะกี้บ่แดงแม่นบ่ครับ
บ่จ้า
ฮอดสิแดงเมื่อวานแม่นบ่
จ้า
ก็แสดงว่าน้ำเขาจะมาใหม่นะครับเนาะยายเนาะ
จ้า
ยาย น้ำตัวนี้ผ่านมาจากอำเภอหยังแน่
ห่วย
เอา
ก็สิมาแต่สีบุญเรือง
สีชมพูผ่านบ่
สีชมพู
โอ้ ผ่านสีชมพู
มาหนองตะไคร้มา มาทั้งพุ่นน่ะ ปากห้วยฝางมา
ก็คือเว้าว่าง่ายก็คือมาจากไอ้อำเภอน้ำหนาวพุ้น เมือง
จ้า
เออ มาจากน้ำหนาวแม่นบ่
ออกจากน้ำหนาว
ครับ
มาแต่พุ่นล่ะจ้า
ก็โอ้ย แน่นอนป้านี่ล่ะบ่ฮู้เนาะครับ บ่นี่สอบถามก็บ่ฮู้นะป้าเนาะ น้ำมาจากอำเภอน้ำหนาว ผ่านอำเภอศรีบุญเรือง ผ่านอำเภอสีชมพูมาเนาะป้าเนาะ ได้หลายบ่นี่ป้าได้หลายสิคู่มือบ่
มันหัวก็ถือเมื่อนี้หั่นน่ะ
โอ้ยครับครับครับเอายกให้เบิ่งจักหน่อยนะสิเบิ่งจะข้าวอยู่นะ <laughs> สิเบิ่งในกระติกอะมีแต่ปลาเบิดแม่นบ่นั่น
มีปลาถุงหนึงจ้านี่
โอ้ปลาถุงหนึ่ง อู้ป้าขายจังไดอยู่นะหั่น
อยู่นี่ก็50กว่าบาทนะจ้า
50กว่าบาทติ50 50ซะป้าสิเอาไปให้พี่ให้น้องเนาะเอามาซะเดี๋ยวก็สิเอาอีกไปฝากพี่ฝากน้องแม่เนาะยายเนาะเออเอาสิให้ยายได้เงินไปใส่น้ำ
บัดนี้บ่มีน้ำแข็งใส่ให้
เออบ่เป็นหยังป้าเดี๋ยวผมสิหาแนวใส่นะครับ ครับนี่นะครับ ป้าเพิ่นอยู่ตั้งเฮียเพิ่นเลยส่งปลาขึ้นมาให้ครับนี่เออถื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 อเออเนี่ยครับต้องหาถุงใส่ไม้เฮาเนาะเอาป้าเอาแนวเอาถุงมาใส่เอาเงินเด้อบัดนี่ <laughs> ป้าเพิ่นอยู่ใต้สะพานนะครับเนี่ยสะพานน้ำพองนะครับสะพานน้ำพอง ไอ้ตรงไปทางนี้ไปใส่อีแม่ตรงขามไปทางนี้
ไปนี่ก็ไปอำเภอ
ไปอำเภอภูเวียงอ๋อไปได้มันบ่ยาย
ไปได้จ้าไปนี่ก็ไปตำบลนาคำ
โอ้ครับ โอโอนะคำ
ภูเวียงออกจากภูเวียงก็ไปขอนแก่น
ครับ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 ขอบคุณหลายๆยายขอบคุณเอายกให้เบิ่งจะเข้าเนี่ย
ซ้อนใส่กันเอา
ครับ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 สิเทร่วมกันเอานะครับเอาเบิ่งพี่น้องว่าเบิ่งวิถีชีวิต คนอีสานบ้านเฮาน้ำมากับปลาก็ต้องขึ้นมา Winya ก็แปลกใจนะว่าเอาย่ายขึ้นไปอยู่ใต้สะพานได้ย่ายขี่เรือมาแล้วมาผูกไว้ข้างทางนะครับ ผูกไว้ใต้สะพานใต้สะพานนี่สะดุ้งของย่ายเห็นปะไอ้ย่ายคือเอาสะดุ้งไอ้ห่างๆแล้วมาใส่ทีๆตรงกลางกันปะเอายกเบิ้งนี่เด้อ Winya สิบ่ตัดคลิปเด้อครับสิน้องสิเบิ้งเต็มๆเลยว่าย่ายปล่อยสะดุ้งลงไปนี่จักนาทีย่ายยกเอาเด้อครับ เบิ้งไว้เอาย่ายยกเลยติเอาลงปุ๊บขึ้นยกปั๊บเลยเห็นไหมสิได้อยู่บ่ยายเอ้า <laughs> ได้อีหลีพี่น้อง <laughs> เห็นบ่พี่น้องเงึดบ่เนี่ยเอาเนี่ยเบิ้งเลยเอาพี่น้องเบิ้งกระตาเบิ่งอะเบิ้งกระตาเลยครับเอาเดี๋ยววินัยซูมให้เบิ้งเอาพี่น้องซูมให้เบิ้งโอ้พี่น้องเอานี่วินัยสิบ่ตัดคลิปเด้อครับสิเบิ้งย่ายยกเอาลงไปปุ๊บบ่ถึงนาทีย่ายเอายกขึ้นอีกแล้วนะเอานี่ครับบ่ถึงนาทีครับย่ายยกอีหลีแสดงว่าถ้าติดนี่แสดงว่าปลาหลายเอาปลาซิวแก้วนะครับปลาซิวแก้วโอ้นะครับ ติดอีหลีครับ ติดอีหลีเที่ยวนึงก็บ่ถึงก็ว่าหลายมากมากมายนะครับเพราะว่าเอาลงปุ๊บขึ้นปั๊บไหมครับเนาะ เทื่อละประมาณซ้อนหนึ่ง เออ ซ้อนแกง ซ้อนแกงนะครับ เอายาย นี่ ยายเอาลงปุ๊บนะพี่น้องนี่เบิ่งเอา เอาลงปุ๊บแล้วก็ยก ก็ยายยกขึ้นเลยไหมครับ แปลกใจอยู่ว่าปลา แสดงว่าปลาหลายเนี่ย เบิ่งเลยครับเนี่ย บ่ได้ตัดคลิปด้วยครับ บ่ได้ตัดคลิปด้วย เบิ่งกันสดๆเลยครับเนี่ย แสดงว่าปลาหลายนะครับ แต่แค่ติดเนาะ เอ้า นั่นบ่พี่น้อง เห็นบ่น่ะ ชัดๆเลยนะ เห็นบ่ครับ ก็หลายก็ซ้อนแกงพุ้นละ เฒ่ายาย ก็สิได้หลายก็ซ้อนแกงพุ้นละเนาะ โอ้
ถืกหลายๆเนาะ
มันถืกหลายบ่ยาย บางมื้อถืกหลายกว่านี้บ่
เครื่องยี่สิบนี่
ป๊าดติโถ ปลาสิขึ้นมาจากน้ำเขื่อนอุบลรัตน์พุ้นนี่เนาะ
จ้า
โอ้ ครับ ครับ พี่น้องเห็นชัดเลย ว่าปลามีอีหลี <laughs> โอ้ เอา ยายลองเบิ่ง ป๊าด เที่ยวนี้หลายอยู่ยายพุ้นน่ะ <laughs> หลาย เออ เอา บ่ได้รอเลยเด้นี่ บ่ได้รอเลยเด้ พอเอาลงปุ๊บยกปั๊บ เอาลงปุ๊บยกปั๊บ แสดงว่าปลาหลายอีหลีครับ แม่น้ำพองนะยายเนาะ แม่น้ำพองเนาะ ลำน้ำพอง ลำน้ำพองนะ เหนือเขื่อนอุบลรัตน์เฮามีลำน้ำพอง ปกติสิได้ฮู้ว่าลำน้ำพองนี่อยู่ใต้เขื่อนอุบลรัตน์อย่างเดียว แต่กลับมีลำน้ำพองเหนือเขื่อนอีก เออ เอา แปลกใจดีครับ เอาลองเบิ่งพี่น้อง เอาลงปุ๊บขึ้นยกปั๊บ นี่ ได้แต่หังได้หน่อยลงนะครับเนาะ ได้หน่อยลง ยายคันลงไว้โดนๆ สิเป็นจั่งใดหั่นโดนๆ
น้ำมันไหลตัวหัวหน้า
โอ้ น้ำไหลเอาไว้โดนบ่ได้แม่นบ่ครับ น้ำเลิกบ่ว่าปลานี่ หม่องปลาลงนี่
เลิก เอ้า ประมาณ 10 กว่าศอกจ้า
โอ้ น้ำ 10 กว่าศอกนี่พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อฮะ Winya บ่ได้ตัดคลิปเด้อครับพี่น้อง บ่ได้ตัดคลิปตัดต่อหยังทั้งสิ้นเด้อครับนี่ ถ่ายกันนี่เห็น เอาลงปุ๊บ เอาลงปุ๊บยกปั๊บไหมครับ
ปลาสร้อยก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ ปลาสร้อยหาลางเทื่อก็ได้
ครับ
10 โล
โอ้ นั่นน่ะ พี่น้อง บ่เว้าเล่นเด้ครับ เอาลงปุ๊บหรือได้ปั๊บไหมครับนะ เอา เนี่ย เบิ่งกันกับตาเลยครับ บ่ได้ตัดต่อวิดีโอทั้งสิ้นนะครับเนาะ ก็คือเอาลงปุ๊บ บ่ได้ตัดต่อ ว่าตอนยกจั่งเอาเด้ครับ คือว่าเอาลงปุ๊บนี่ยกปั๊บไหมครับ แสดงว่าปลานี่หลายแท้แน่นอนนะครับเนาะ โอ้ แปลกใจครับพี่น้อง เอ้า วิกฤตเป็นโอกาส น้ำแดงแสดงว่าปลาขึ้นมา นี่เห็นปะ Winya บอกว่าท่านจบคำ ยายยกอีกแล้ว เบิ่งเที่ยวนี้สิได้บ่ นี่แม่พี่น้อง ก็แสดงว่าปลาอยู่ใต้ยายนี่ แล่นอยู่หันยุ่ยๆ ได้ปลานี่ ปลาแม่น้ำนี่สิหลายส่ำใดพี่น้อง โอ้ย ชอบใจเลยเว้ยพี่น้องเอ้ย ชอบใจแล้ว ชอบใจ <laughs> ตรงนี้ เห็นสะดุ้งเลยหลายๆนี่ ชอบใจเลยครับพี่น้อง ชอบใจแล้ว Winya เห็นนี่งงเลยครับ อ่ะ วิถีชีวิตนะครับ คนอีสานบ้านเฮาก็หาอยู่หากิน ยายก็ถือว่าได้เงินไปพร้อมมื้อนี้ Winya ก็อุดหนุนยายไปนะครับเนาะ ครับ ครับ คุณย่าก็สิหาซื้อน้ำแข็งแช่เย็นไป เอ้ย ได้คู่เทื่อพี่น้อง เอาลงปุ๊บบ่แม่นถิ่มไว้โดนนะครับ เอาลงปุ๊บยกปั๊บ เอาลงปุ๊บยกปั๊บ มื้อนี้ยกอยู่จังซี่ 100 เทื่อ 1,000 เทื่อนี่สิได้หลายขนาดใด เอาลองเบิ่งนะครับเนาะ ปลาซิวแก้ว
ก็ได้อยู่มื้อละ 20-30 โล
ปื๊ด พี่น้องฟังเด้อ ฟังยายเว้าเด้อ วันละ 20-30 โล ปาติโท <laughs> เงือดพี่น้อง เอา นี่เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง บ่ได้ตั๋วกัน บ่ได้ตัดต่อเด้ครับ ไม่ได้ตัดต่อ ปลาซิวแก้วริมลำน้ำพอง ลำน้ำพอง มาจากพุ้นละน้ำนะครับ มวลน้ำมาจากภูกระดึงพุ้นนะครับ น้ำมาจากภูกระดึงนะครับ ยายบอกว่าน้ำมาจากภูกระดึง ไหลลงมาอำเภอสีชมพู อำเภอศรีบุญเรือง ก็ลงมาฮอดอำเภอภูเวียง ภูเวียงก็ลงไปอำเภอหนองเรือนะครับ ไปตรงแม่น้ำเชิญ แม่น้ำเชิญอยู่ไสอีแม่บาดนี้ แม่น้ำเชิญมันอยู่ไส
ไปฮอดนี่ละ
มันเดียวกันบ่ แม่น้ำเดียวกันบ่
ไปนี่ละ หมดหัวหน้ากายแม่น้ำเชิญ เชิญก็สิไหลลงคลองนี่
แต่คนละสายแม่นบ่กับลำน้ำพอง โอ้ คนละสายง่าย คนละสาย ครับ
เชิญนี่สิไหลลงมาคลองนี่ล่ะจ้า
แม่ ลำน้ำเชิญนี่มันต้นน้ำมันอยู่หม่องใดแม่
ฟากอีหยังล่ะ ฟากหนองเลียไปหั่นแม่หัวหน้า
ฟากหนองเรือไปแม่นบ่
จ้า
ไอ้มันสิมาจากชัยภูมิบ่ สายน้ำนั่นแม่นบ่
จ้า
โอ้ย ครับ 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 ขอบคุณหลายๆ ยาย ขอบคุณหลายที่ให้ข้อมูล ผมบ่รู้อีหลีครับ กะสิบ่ให้ FC ฮู้นะครับเนาะ คือแม่น้ำพองก็แม่น้ำพอง แม่น้ำพองตรงนี้ไหลมาจากเมืองเลย จากภูกระดึงนะครับ เนี่ย สอบถามไล่เลย ยายเราหัน แต่แม่น้ำเชิญไหลมาจากทางจังหวัดชัยภูมินะครับเนาะ ไหลแต่ละคนสาย นี่แหละพี่น้อง เว้ากันซื่อ น้ำแต่ละสายไหลลงมาเขื่อนอุบลรัตน์ บ่แม่นแต่ที่เดียวนะครับ แม่น้ำเชิญ ต้นน้ำมาจากชัยภูมิก็คือจากอำเภอคอนสาร อำเภอภูเขียวไหลลงมา ชุมแพ ผ่านมาลงเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ ลำน้ำพอง ตรงนี้ที่ Winya ยืนอยู่ตรงนี้ ไหลมาจากอำเภอภูกระดึง ภูกระดึงผ่านอำเภอสีชมพู ผ่านอำเภอศรีบุญเรือง เข้ามาอำเภอภูเวียง ก็ลงเขื่อนอุบลรัตน์ สายน้ำหลักๆ ที่เห็นๆ เนี่ยครับนี่นะ ที่ยายบอก แต่สายเล็กสายน้อยอีกต่างหากนะครับเนาะ สายเล็กสายน้อยอีกต่างหากนะครับเนาะ ครับ ก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับ Winya เจาะลุยนะครับ เจาะลุยเลย <laughs> ลุยเพื่อว่าให้ FC รู้จัก Winya ก็สิได้ฮู้จักนำนะครับ สิได้พี่น้องที่ติดตาม Winya หรือ FC ผู้ติดตาม Winya ก็สิได้ฮู้ว่าต้นน้ำแต่ละสายที่ไหลลงมาเขื่อนอุบลรัตน์นี่มีแม่น้ำหยังแน่นะครับเนาะ ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เพื่อติดตามน้ำที่ไหลลงมาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณหลาย ยายหลายๆเด้อครับเด้อ ครับ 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 ขอบคุณครับ